สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้คลิปกันนานมากๆเลยนะคะ คำนี้ก็พูดกันเป็นประจำเนาะ <laughs> เพื่อนๆก็คงจะเบื่อละ ก็จะเป็นคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็จะแบบเราอายุใกล้จะ สี่สิบ แล้วเนาะ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการดูแลตัวเอง ดูแลผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ผิวมันแบบดีอยู่นะคะอ่ะ อันนี้ก็เป็นสิวนิดหน่อยก็แอบกดไปแอบกดไปนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เป็นรอยเป็นอะไรก็ช่างมันนะ อือหือ ทีนี้สิ่งที่เต่าก็จะเนี่ยก็ยังแบบนะ ก็จะมีรอยอันเนี้ยนะคะ คือไม่ค่อยได้ใช้ไอครีมมานานแล้วนะคะ แต่สิ่งที่จะแนะนำอยู่เสมอๆก็คือ ตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ เป็น บี ไฟว์ นะคะ เป็นของ La Roche-Posay เนาะ Posay พูดถูกไหม เออ นะคะ ตัวนี้ในจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ใช้แบบเติมน้ำให้ผิว ใช้แค่ช่วงก่อนนอนนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้แค่ในช่วงก่อนนอนก็คือมันไม่เป็นอะไร อ่า ทำให้ผิวแบบดูโอเคนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ